สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพา
สวัสดีครับ
ผู้ชายที่แต่งตัวได้บูติกมากนะคะ มาเที่ยวน้ำตกป่าละอูค่ะ
เอาก็เราจะไปเที่ยวน้ำตกเราก็ต้องมีชุด
อันนี้ชุดเที่ยวน้ำตกนะคะ
ชุดเล่นน้ำตกครับเนี่ยฮะ ครับ
ไม่โกนบ้างนะขนหน้าแข้งอ่ะ อ่านี่นะคะ ทีมงานของเราไปค่ะ
นะระวัง
นะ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  นะเดี๋ยวข้อไม่ดี พูดแต่เป็นทางลาดชันมาก ลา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  ลา ลา ต้นไผ่เยอะ
เดินไปที่บริเวณน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานไม่น่าเชื่อนะน้ำตกป่าละอูอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แต่จริงๆพื้นที่อยู่ในจังหวัดประจวบ
ขึ้นกับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะงงๆหน่อยๆนะฮะท่านผู้ชม และที่นี่คือตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นะฮะ ก็ก็ต้องเข้าใจแหละครับว่า
มีสัตว์ใหญ่
มีสัตว์ใหญ่แน่นอนนะฮะ
ว้าวดูทางเดิน
ช้างนั่นเองนะครับ
โอ้ย
อุ้ยผมเริ่มเห็นปลาคุณรัชนีโน่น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 โอ้ยปลาเยอะเลยอะ นั่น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 
เออเออปลาปลาพลวงแน่เลย
ใช่ไหมใช่ไหมปลาพลวงแน่เลยอะ นู่นน่ะน่ะโอ้ยเยอะมากเลย เนี่ยแค่นี้ก็ โอ้ยอุดมสมบูรณ์แล้วอะ
เออ
เออจับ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  มาดูอาแจ็คอาแจ็คมาดูกลุ่มปลาตรงนี้
สวย
อาแจ็คมาส่องดูเร็วเร็วเร็ว
มาก
โอ้ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานดูดูดูผีเสื้อกันดูผีเสื้อกัน เสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
จะตื่นเต้นทำไม โอ้ย เยอะมาก โอ้ย โอ้ยไม่ไม่กลัวคนด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ
อย่ากัดกันนะ
เดี๋ยวบันตอดนะ
อย่าตอดเขานะ
หันหน้ามาแล้วหันหน้ามา อ้าย
ว้าย
ว้ายอะไรเล่า มันตอดเหรอ
ปลากระโดด
มันตอดปะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวมันเป็นปลาพลวงจริงๆเหรอ ปลาพลวงที่เราไปเจอ ที่เราไปเจอที่ใต้อะนะ
เออ ที่เขาบอก
ที่เขาต้องเลี้ยงตัวละเท่าไหร่โลละสามพันน่ะ
แพงด้วยนะ อร่อยด้วยนะท่านผู้ชม
แต่ว่าคนละ คนละอันใช่ไหม
สายพันธุ์เดียวกันนี่แหละ
แต่อันนี้กินไม่ได้
มันจะกินไม่ได้ลองไหมล่ะ
มันเป็นพิษ
มันจะเป็นพิษตรงไหน
มันเมาเหรออ๋อ
จริงเหรอเนี่ย
ปลาเป็นปลาแต่มันหน้าตาก็ไม่ใช่นะพี่
เฮ้ยแต่ว่าหน้าตามันมีหนวดเหมือนกับเป็นเอเลี่ยนเหมือนกันนะ เห็นไหมสังเกตไหม
เหมือนปลาดุกเนาะมีหนวดเหมือนปลาดุก
แล้วมีหนวดแบบอย่างนี้เลยนะ
มีหนวดคู่
มีหนวดคู่อย่างนี้เลย แล้วดูมันรอเฮ้ยเสียดายอ่ะ
มันรออาหารนะดิ ที่เห็นนี่คือปลาพลวงนะคะอยู่ที่น้ำตกป่าละอูนะคะเป็นปลาสีแบบ
มันจะกัดเรา
เขาจะออกสีเข้มๆนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีหนวดสองหนวดแบบนี้ค่ะ
มันไม่มีเงี้ยงนะไม่มี
เยอะมากเขาบอกว่าคนเอาอาหารปลามาให้แล้วเขาก็ชินกับคนนะคะ ดูสิเขามารออาหารน่ะ
เดี๋ยวใจ รอก่อนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอหาทีเดียว ทีเดียวนะ
รอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอ้โหคุณพระคุณเจ้า
ไอ้หน้าปลาพวง
เยอะมาก ที่เห็นดำๆนี่คือปลานะคะ แต่ที่เห็นเหลืองๆนั่นคนนะคะ พี่มันรอพี่คนเดียวเลยนะเนี่ย
เออ
ถ้าไม่ให้มีโกรธ
ไม่ให้ไม่ให้เนี่ยโกรธกันนะ
มันรอแล้วนะไม่ให้มีโกรธนะเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย
คือเข้าใจว่าอาหารไม่ค่อยมีเนาะเพราะน้ำมันไหล
เอาเราคุยกับปลาก่อนคุยกับปลาไปก่อนนะ มุกมุกยังกินนี่แหละ ไม่งับไม่งับ
อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งหรือยัง
น่าจะชั้นหนึ่งอันเนี้ย
นี่อะไรกัดวะ
โอ้ดูค่ะสวยงาม
ข้างเสียงการโวยวายมันหมดกับพี่
อุ้ยแค่ได้กลิ่นอาหารนะ
ไม่ เมื่อกี้ปลาแตกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้แค่ได้กลิ่นน่ะ
หอมหอมหอม เก็บเก็บ
คนอื่นก็ไม่เคยมองพี่มองนี่ยังไงวะ
มา โยนลงไปเร็วๆอ่ะทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึงให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึงแล้วไม่พอกินกันแน่เลย อู้ อ๋อใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮีย โอ้ดีดกันใหญ่เลยจ้าเอาเอาเปียกเปียกค่ะเปียก
มันเปียกผมหมดแล้วพี่
<laughs>
ไปกินไกลๆมันเปียก
พี่ก็โยนออกไปสิ
โอ้ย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 
เฮ้ย
เปียกหมดแล้วเฮ้ย
พี่โยนออกไปไกลๆตัว
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
ตัวเองมาหย่อนที่ขามันก็อ้า
เออเฮ้ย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 
ปีนขึ้นมาเลยจ้า เดี๋ยวโดนหินบาด โอ๊
โอ้ย
ย
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เบาเบา
อยากเล่นน้ำไหมอ่ะ
กินเบาเบาเฮ้ย เบาเบาโอ้ยตาย
จะลุกไหม
โอ้โห
เอาอีกหนึ่งถุง
กินกันเบาๆหน่อยไม่ได้เหรอ
ดีดใหญ่เลย ดีดใหญ่เลยจ้า โยนไปไกลๆโยนไปไกลๆเอาเนี่ยโยนหาตัวเองอีกแล้ว
โอ้ย เปียกหมดแล้ว
ก็เปียกสิเพราะว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงโอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เอาโยนไปไกลๆคุณพี่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอา
วุ่นวายเลย
ไม่พอกินแน่เลย อือ
ไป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 โอ้ยตัวอะไรกัด
หมดไปสองกระสอบ
โอ้มีมีไฮไลท์แล้วจบแล้ว
หมดไปสองกระสอบนะคะแต่ว่าอาหารไม่พอค่ะ
เหมือนอะไรกัด
มีอะไรกัดคุณกำภู
ผมว่าพี่อาจจะนั่งลงหินมันมันขึ้นตอนเมื่อกี้เนี้ย
ไหนดูซิ
เออที่พี่รักเลย
ไหนดูให้ ตรงไหน
เหมือนอะไรกัดอ่ะ
ไหนดูให้อ๋อนี่ไงมีมดมีมดเอออ๋อมีมด
มดเปล่าโอ้ยมด มีมดหนึ่งตัว
อ๋อขาวนะเราอ่ะ
วิน่าจะเอามาให้สักกระสอบเนาะ
อ๋อ
อ่าไป
หาดิ
น้ำตกป่าละอูนะคะมีทั้งหมดสิบห้าชั้นด้วยกันนะคะก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ค่ะน่าจะได้ประมาณไม่กี่ชั้นนะ
อันนี้เรามาถึงชั้นที่หนึ่งแล้ว
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณทางเดินที่จะไปน้ำตกชั้นที่สองนะคะ
โอ้
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ดูฮะ location เนี่ย น่าถ่ายหนังไทยมากเลย
ถ่ายหนังเรื่องหลงป่า
ครับ ธรรมชาติที่สวยงามของบ้านเรานะ
เหมือนอากาศจะน้อยนะ รู้สึกเหนื่อยง่าย เมื่อกี้เดินขึ้นมาสักความชันประมาณ นี่ความชัน น้ำตกอยู่ข้างล่างนู้น เนาะเหนื่อยอะ โอ้ ก็จะ adventure นิดๆนะคะ โขดหินค่อนข้างเยอะระวังนิดนึง สงสัยจับมาได้แค่นี้แหละเรา
แล้วก็มีปลาเหมือนเดิมฮะ ปลาเหมือนเดิมครับ
ปลาชนิดเดิมป่ะ
ปลาชนิดเดิมครับ
ปลาพลวง
ปลาพวงอีกแล้วครับ
สีดำดำ อืม โอ้โห สวยอ่ะ แต่เขาห้ามจำห้ามโดด
ถ้าจะเล่นน้ำ ถ้าจะนั่งเล่นน้ำน่าจะไปตรงโน้น
เขาไม่ให้โดด
ฮะ
เขาไม่ให้เล่น
เล่นได้มั้ง
ไม่ได้ อ๋อเล่นได้แต่ห้ามโดด
นั่นน่ะตรงนู้นน่ะ แต่ว่ามันจะลื่นไหมอ่ะ
อันตราย
อันตรายอยู่นะมันลื่นมันมีแต่ไข้น้ำเพียบเลย
พอตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
จับเชือกด้วยจับเชือกด้วย
เดี๋ยวใช่ ปลาพวงมีทุกที่เลย
ไปไหน
ไปเล่นน้ำตก
โอ้ย
ตัวสาวอยู่ด้านนู้น
ฮะ เห็นสาวๆเหรอ มีคนเล่นด้วยเหรอ
นี่
อุ้ยมีคนเล่น มีคนเล่นน้ำค่ะ
โอ้ยปลาเต็มเลยอ่ะ แล้วจะหรือเปล่าหรือว่าตรงนี้
นี่ครับหนูเขาเล่นของเขาปล่อยเนี่ยตรงนี้สวยกว่า
มันจะได้ถ่ายเห็นเขาด้วย
ถ้าถ่ายมุมสวยต้องอย่างเงี้ย ลึก ตรงนี้สวยกว่าเวลาถ่ายแล้วมันจะลึกเข้าไป
จะให้นั่งจะให้เล่นเอาไม้ออกด้วย เอาไม้ออกด้วยจ้า
เป็นยังไง พูดได้พูดได้
ว้าว
เป็นยังไง
สุดยอดเลยท่านผู้ชมมันเย็นมาก แล้วมันก็สนุกมาก โอ้โหแล้วมันก็ฟินมากด้วย โอ้ โอ้ โอ้นี่คือมันเย็นใช่ไหม้
โอ
โอ้ โอ้ฮะ ปลามาเล่นกับพี่
พี่รัฐเล่นไหมไม่เล่น เล่นไหมเล่นน้ำไหม
ที่เกียจ
เปลี่ยนนะ
เข้าอะไรด้วยไง
อ๋อ
ลงไหมออนลงไหม
ฮะ
จริง
ว้าย ปลา
ปลามาเล่นกับพี่เก่งมากนะ
แล้ว
ฮะปลามันเล่นเหรอ
ปลามาเล่น
มันเล่นอะไรคะ
ปลามันตอด
ตอดอะไรคะ
มันตอดไป ไป ปลา
พี่พี่รักนั่งลงจะได้เห็นคู่กัน
ปลาตอดปลาตอดเฮ้ยเฮ้ยมันนึกว่าอะไรก็ไม่รู้
นอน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 
โอ้ โอ้
นอนนอนเจอนอน ไม่ได้เลยได้ลื่นพึดพึดพึดเข้ามาสวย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  ระวังตรงนี้ พี่โจลองเอาหลังมันมันเหมือนนวดเลยนะถ้าดีผม
ฮะ
นะเอาหลังพิงนะ
ตรงไหน
อ่าอย่างนั้นนะมันจะ อโลมาเทอราปี
เหมือนต้องฝืนยังไงไม่รู้
โอ้ โอ้
โอ้โหแจมแจม ผักนี้สวย
ปลา
อะไรอะไร
หาพบปลา
โอ้ มาถึงสักทีท่านผู้ชม
น้ำตกป่าละอู
เคยได้ยินแต่ป่าละอูป่าละอูเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับน้ำตกป่าละอู พอมาถึงโอ้
หนาวบอหนาวบอ
อากาศคือน้ำมันเย็นครับ น้ำในเย็นเจ็บเลย นะฮะเป็นต้นน้ำ ของแม่น้ำแม่เหล่าใช่ไหม
ชอบ
เราเราละอูอันเดียวกันนะฮะ
เราเรา
เราก็คือละอูตัวนี้มันเพี้ยนไปก็เป็น เราเราก็คือเรา
เรา
นะครับก็คือไม้ไผ่นั่นเองสวยนะฮะท่านผู้ชมคือผมก็ไม่เคย ว่าจะมาหรอกแต่ว่าพอมาแล้วเฮ้ยมันมีเสน่ห์ มีความเป็นธรรมชาติสวยงามจริงๆฮะเล่นได้นั่งแช่น้ำเนี่ยเหมือนเราได้มาสปาเลยคุณรัชนี แช่น้ำเล่นกับปลาน่ะปลามก็จะมาคอยตอดเราตึ๊บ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 
โดนตอดตรงไหนบ้างคะ
มันตอดซี่โครงตอดขาตอดอะไรเงี้ยมันตอดหมดนะครับ เออมันนึกว่าหนอนน้อยเออ ยังฟิต ยังฟิต